Merz Aesthetics ประเทศไทยบริษัทผู้ผลิตและจัดจำหน่ายนวัตกรรมความงามระดับโลกยาวนานกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ปี จัดงาน Reviving your skin, Refreshing your day ณ ลานแฟชั่นฮอลล์ศูนย์การค้าสยามพารากอน เปิดตัวสุดยอดนวัตกรรมความงามแบรนด์ Belotero Revive ฟิลเลอร์ผิวตัวแรกของโลกจากสวิตเซอร์แลนด์ ตัวช่วยคนยุคใหม่ให้มีผิวเนียน สวย สดใส ฟูเด้ง ตลอดกาล พร้อมดึงสองซุปเปอร์สตาร์ชื่อดัง เกรซ-กาญจน์เกล้า และฟิล์ม-ธนภัทร เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ตัวแทนของคนยุคใหม่ เจ้าของผิวเรียบเนียนอิ่มฟู
โอ้ขอบคุณค่ะก็ดีใจค่ะที่แบบว่า Merz เลือกเราสองคนเนอะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะเพราะว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่ระดับโลกแล้วก็อยู่มายาวนานค่ะแล้วเราสองคนก็เป็นคนที่ใส่ใจเรื่องแบบสุขภาพผิวอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยดีใจรู้สึกเป็นเกียรติค่ะ
ใช่ครับ ดูแลตัวเอง
ใส่ใจเราใส่ใจทั้งหมดแหละทั้งสุขภาพผิวเราเอยสุขภาพกายสุขภาพใจรวมถึงสุขภาพคนอื่นเราก็ไปใส่ใจด้วยเหมือนกัน
ทั้งหมด เพราะว่าเราก็ไปป้ายยาหมดแล้ว
ใช่เราก็พยายามหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าของเราดีจริงๆ
ใช่ครับ
ค่ะใช่
ใช่ครับ คือคือการที่เรามีมีผิวที่ดีอ่ะ คือคนเห็นหน้าก่อนนึกออกไหมฮะ มันคือการแบบเป็น first impression ที่ดีอ่ะ มันทำให้ถ้าผิวเราผิวหน้าเราดีอ่ะ เราก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น จะกล้าที่จะทำกล้าที่จะพูดอะไรมากขึ้น มันก็เป็นทำให้เรา เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับสำหรับผมอ่ะปกติคือเวลาเจอแฟนคลับเมื่อก่อนนะเวลาพักผ่อนน้อย มันจะดูโทรมใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือหน้าสดออกไปเจอแฟนคลับได้อย่างแบบมั่นใจเลยอ่ะ
คือเป็นผิวดีพร้อมใช้ แต่แน่นอนว่ามันเรื่องปัจจัยอื่นๆ เราก็ยังต้องคงไว้การดื่มน้ำเยอะๆ การพักผ่อนให้เพียงพอ ก็ยังคงเป็น
การทาสกินแคร์ด้วย
ใช่สกินแคร์ที่ดีก็ยังคงเป็นปัจจัยหลัก แต่ว่าอันเนี้ยก็เป็นปัจจัยที่เป็นเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเราแล้วเรารู้สึกว่าเอออยากจะแชร์เคล็ดลับเนี้ยให้กับคนอื่นนะคะ บางทีเราผิวดีบางทีถ้าเราแต่งหน้าไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่า ไปในทิศทางไม่ดี แต่ถ้าสมมติเราผิวเราเกินกว่าคำว่าผิวดีคือผิวเด้ง
ดี
เออฟูอิ่ม มันก็จะทำให้แบบว่าเออเราต้องแต่งหน้า ไม่ต้องแต่งหน้าเยอะก็ดูดีได้
ใช่ครับวัยรุ่น
ใช่คือตั้งแต่ตั้งแต่แบบคือเขาเรียกว่าอะไรเออใช่
พี่เกรซยังไม่แก่นะครับ
ก็คือทำคือรู้จักกับ Ulthera มาก็คือคือตั้งแต่ทำก็ก็ก็รู้สึกว่ามันมันมันช่วย maintain เราอย่างเงี้ยค่ะอะไรดีก็เป็นคนที่แบบเออชอบลองอะไรเงี้ยใช่
ดีมาก พูดพูดแบบ
ว่ามาเลย
พูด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 แบบไม่อวยคือดีมาก
โอ้โห ลำเลยลำถวายพอ
จริง ไม่คือดีมากจริงคือแบบ
ฟิล์มเคยเห็นเขาหน้าสดไหม เป็นไงฉันทำให้เขาแบบลำไปด้วยกับฉันได้เลย
สมคำล่ำลือจริงๆคือแบบ
โอ้โหว้าว
นี่จริง ๆ ไม่ได้อวยแต่คือความจริงคือแบบ คือพี่เกรซหน้าดีมากผิวดีมากแล้วก็แบบ นี่รูขุมขนแทบไม่มีแล้วนะครับ
นี่เอาละเพราะ
คือถ้าไม่ออกงานนี้หน้าไม่ต้องแต่งก็ได้สวยอยู่แล้ว
แต่งหน่อยแต่งหน่อย
เอาแต่งเหรอโอเค
ขอแต่งหน่อยหนึ่ง
โอเค
ขอแต่งหน่อยหนึ่ง เหมือนกันน้องฟิล์มมาคือหล่อแบบออร่าทะลุมาเลย ตอนเอ้ยเลยเหรอ
บิน
บินเลย
บินแล้ว
คือตอนแรกเขาก็จะแบบมาดเขาก็จะแบบว่าดูแบบว่าหล่อพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ย พอได้พูดกันเท่านั้นแหละก็พูดกันไม่ค่อยหยุดไม่หยุดเลย
ก็สำหรับใครนะครับที่กำลังตัดสินใจอยู่หรือคิดว่าฟิลเลอร์มันเป็นอะไรที่อันตรายหรือว่าเป็นอะไรที่ไกลตัวผมว่าทุกวันนี้อย่างที่พี่เกรซพูดไปบนเวทีแล้วคือมันใกล้ตัวมากขึ้นแล้วก็มันทำให้
ค่ะ
ผมรู้สึกว่ามันทำให้เรามีเวลาพักผ่อนมากขึ้นเรามีเวลาออกไปใช้ชีวิตทำอะไรอีกหลาย ๆ อย่างมากขึ้นเราไม่ต้องมาเสียเวลามา ทาสกินแคร์มากมาคอยปกปิดปกปิดเยอะผิวหน้าเราก็คือดีแล้วก็ดูแบบดูสวยดูหล่อพร้อมออกจากบ้านเลยตื่นมา
คอยปกปิด เนอะ ใช่ค่ะเช่นเดียวกันค่ะก็เป็นทางเลือกที่สำหรับเกรซรู้สึกว่าพอตัวเองได้ลองแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากจะแชร์ให้กับคนอื่นได้ลองด้วยเพราะมันเป็นเหมือน beauty tips ที่มันแบบตอบโจทย์ทุกๆอย่างอะค่ะด้วยความที่เราทำงานตรงนี้นอนน้อยบ้าง
ใช่
ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่เราไม่ได้ว่างที่จะแบบกินน้ำดูแลตัวเองออกกำลังกายอะไรทุกอย่างหรือว่านอนเป็นเวลาเนอะ
ใช่ครับ
เราก็เดินทำงานเราก็เครียดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องพักผ่อนกินน้ำแล้วก็ใช้สกินแคร์ที่ดีแหละค่ะเพียงแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกเสริมให้กับใครหลายๆคนนะคะที่จะดูแลตัวเอง